ดีแล้วที่คุณไม่รู้เรื่อง
โธ โธ
<laughs> สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับผมก็มาหักคอเด็กในออฟฟิศนะฮะ มาถามเขาเลยสดๆเลย คือในฐานะที่คุณเป็นพลเมืองของประเทศไทยเนี่ย คุณจะต้องรู้กฎหมาย ซึ่งคุณเรียน มาตั้งแต่มัธยมปลายคุณก็ต้องเคยเรียนเรื่องภาษีมาแล้วนะ เคยปะเรื่องภาษีมันต้องมีสอดแทรกมาบ้างเหรอว่า คนไทยต้องมีความรับผิดชอบในการเสียภาษีอ่ะผมว่ามันต้องมี
มีนิดหน่อย
หรือคุณจะปฏิเสธว่าคุณไม่รู้
แต่ก็ลืม
กฎหมายไม่ได้อ่ะคราวนี้ผมจะถามคุณว่าคุณรู้ไหมว่าคุณมีเงินได้พึงประเมิน คุณมีรายได้คุณต้องเสียภาษีคุณรู้ไหม
อันนี้ ก็รู้ว่าถ้ามีรายได้ก็ต้องเสีย
ก็รู้ แต่ว่าคำว่ามีรายได้ยังจะต้องเป็นรายได้ที่ถึงเกณฑ์ที่สรรพากรกำหนดให้ต้องเสียด้วยนะคือสรรพากรเขาใจดีอ่ะถ้าเกิดรายได้คุณน้อยอยู่อ่ะเขาไม่เก็บ อันนี้เรากำลังพูดถึง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินได้เยอะเนี่ยสรรพากรถึงจะเก็บแล้วเก็บในอัตราที่เขากำหนดเอาไว้ในเรทที่เขากำหนดไว้ คราวนี้ผมก็เลยจะมาถามคุณว่าคุณรู้ไหมว่าไอ้คำว่าเงินได้พึงประเมินของคุณเนี่ยตอนนี้ที่คุณทำงานอยู่เนี่ย คืออะไร เงินได้พึงประเมิน ของคุณที่อยู่ในเงินได้พึงประเมินประเภทเท่าไหร่เงินได้พึงประเมินมีกี่ประเภทก่อน
เงินได้ประเมินมีแปด
เงินได้พึงประเมินมี8ประเภทเขาตอบถูก เขาเพิ่งเรียนมาเพิ่งเรียนผ่านมาสอบไปแล้วด้วย แล้ว เงินเดือนที่คุณทำงานอยู่ที่เนี่ยคุณได้เงินเดือนเนี่ยถือเป็นเงินได้พึงประเมินประเภทที่เท่าไหร่ ประเภทที่อะไร เงินเดือนอ่ะเป็นลูกจ้าง
หนึ่งอะค่ะ
ประเภทที่หนึ่ง
เลทหนึ่ง
อยู่ในประเภทที่หนึ่งผมจะถามเพิ่มว่า เฉพาะเงินเดือนของคุณเท่านั้นไหมที่ถือเป็นเงินได้พึงประเมินในการคำนวณเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
อ๋อ ไม่นะคะ
แล้วมันมีอะไรอีก
น่าจะมีแบบ รายได้อย่างอื่นด้วย
เช่น
ขายของนี้ปะคะ
<laughs> ขายของ
<laughs> อะไรแบบนี้ปะคะ
ก็สมมุติว่าคุณขายของก็ถือเป็นเงินได้อีกประเภทหนึ่งไปเป็น 40วงเล็บ8มีอะไรอีกเอาตัวคุณเลยเอาตัวคุณเลย
อ่า ค่ะ
เอาผมจะยกตัวอย่างตัวคุณเลยคุณไม่ได้ไปขายของแน่นอนคุณว่าคุณมีเงินได้พึงประเมินอื่นๆอีกไหมนอกจากเงินเดือนที่คุณได้ทุกๆเดือนเท่าๆกันละ คุณได้เท่าไหร่คุณคูณ12เป็นเงินได้ต่อปีแค่นั้นจบแค่นั้นไหม คุณมีเงินได้อะไรอีก
มีแล้วนะคะ
มีนะ
อะไร
มีอีก สรรพากรเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยให้คุณเนี่ยเอาแค่เพียงเงินเดือนมาคำนวณนะ ในความหมายของคำว่าเงินได้พึงประเมินมาตรา39บอกไว้ว่าคำว่าเงินได้พึงประเมินหมายถึงเงินที่คุณได้รับมา รวมทั้งประโยชน์ ต่างๆหรือทรัพย์สินต่างๆที่ตีเป็นตัวเงินได้ จะต้องเอามาถือเป็นเงินได้พึงประเมินทั้งหมดประโยชน์ที่คุณได้รับมาตีเป็นเงิน ถือเป็นเงินได้พึงประเมินหมดไม่ใช่แค่เพียงเงินเดือนเท่านั้นแล้ว คุณคราวนี้คุณได้ความหมายตรงนี้แล้วตามมาตรา39คุณตอบผมใหม่ว่า คุณคิดว่าคุณมีอะไรอีกที่จะต้องเอาไปรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีตอนสิ้นปี เงินได้ประเมินของคุณมีอีกไหม ผมมารู้อยู่ในใจ ตอบมา
อะไรอะ
อ้าว ผมเลี้ยงข้าววันคุณตอนกลางวัน หรือผมพาคุณไปกินข้าวตอนเย็น
อ๋อ
ถือเป็นเงินได้พึงเมินด้วย
อืม อ๋อ
คุณต้องเอามารวมด้วยนะคุณต้องประเมินราคามาว่ามันเท่าไหร่นะ
อ๋อ
สรรพากรเขาเอาถึงขนาดนี้
เจาะลึกเลยอ่ะ
เจาะลึกเลย ผมพาคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าไม่ใช่เรื่องงานนะพาไปเที่ยวเนี่ยพาไปทัศนศึกษาเนี่ยต้องถือเป็นเงินได้พึงเมินอีก
<laughs> อือหือ
อย่างเงี้ยคุณต้องเอามาถือเป็นเงินได้พึงเมิน
โอ้
ผมพาคุณไปไหนริเวอร์ไวน์
อืมไปกินข้าว
แต่ว่าไปริเวอร์ไวน์เนี่ยไปประชุมอย่างเงี้ยไม่ต้องถือเป็นเงินได้พึงเมินเพราะเป็นเรื่องงานแต่ไปเรื่องส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับงานเนี่ยต้องถือเป็นเงินได้พึงเมินนะอ่ะผมให้คุณอยู่
อ๋อ
ออฟฟิศหลังบ้านผมฟรี ต้องถือเป็นเงินได้พึงเมินด้วยคุณได้อยู่บ้านฟรี
อืม
ผมให้คุณใช้มอเตอร์ไซค์ คุณได้ประโยชน์จากการใช้มอเตอร์ไซค์แม้ผมไม่ได้ให้มอเตอร์ไซค์คุณแต่ผมให้คุณใช้ฟรีคุณต้องตีเป็นเงินได้พึงเมินด้วย เห็นป่ะ เป็นเงินได้พึงเมินหมด
มันเจาะลึกทุกอันเลย
ก็ประโยชน์ที่คุณได้รับเลยอยู่ๆผมให้ทองคุณ
อืม
ผมให้ทองคุณวันเกิดของคุณเนี่ยผมให้ทองคุณ คุณต้องถือเป็นเงินได้พึงเมินด้วย
อืมก็ต้องรวม
ต้องรวมมาประโยชน์ที่คุณได้รับ หรือคุณไปถูกลอตเตอรี่เราไม่เอาถูกลอตเตอรี่คุณไปชิงโชคได้รับรางวัลจาก ส่งฝาอิชิตันไปแล้วได้เบนซ์มาขับ มูลค่าของเบนซ์คันนั้นต้องเอามาถือเป็นเงินได้พึงเมินด้วย อาจจะไม่เกี่ยวกับออฟฟิศผมแล้วคุณไปได้ที่อื่นมาก็ต้องถือเป็นเงินได้พึงเมิน
อ๋อ
เห็นป่ะได้หมดเลย
อะไรที่ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์เข้ามาเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของงานเนี่ยคุณต้องเอามาถือเป็นเงินได้พึงเมินหมดเลย
อือหือเข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของงานก็คือทำเพื่อนิติบุคคลที่เขาจ้างคุณถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ผมจะถามคุณจากที่ผมบอกคุณ สมมติว่าผมมีรถรับส่งให้คุณเนี่ย ให้คุณเนี่ยรออยู่ที่หน้าปากซอยบ้านคุณแล้วผมมีรถรับส่ง ไปส่งคุณทุกเช้าเลย
อืม
ประโยชน์ที่คุณได้รับจากการได้นั่งรถมาทำงานเนี่ยจะถือเป็นเงินได้พึงเมิน
ถือค่ะ
ไม่ถือ
อ๋อ
เพราะว่ามันเปิดเป็นเหมือนสวัสดิการที่ผมให้คุณเนี่ยมาทำงานได้
บริษัท อ๋อ
แต่ส่วนไอ้เรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณเอาไปใช้ส่วนตัวไงที่ผมพูดคือคุณเอาไปใช้ส่วนตัวขับไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกับงานเนี่ยอันเนี้ย
แต่ถ้าไปใช้เรื่องงานก็ไม่นับ
ไปใช้เรื่องงานไม่นับ งานคราวนี้ถ้าเกิดผมมีงานกีฬาสีสมมติมีพนักงานเยอะๆผมมีการจัดกีฬาสี คุณได้รับประโยชน์จากการกินเลี้ยงการเล่นกีฬาสีได้รับประโยชน์จากการมีคอนเสิร์ต จากอะไรพวกนี้ในงานกีฬาสีเนี่ยถือเป็นเงินได้พึงเมินไหม
ไม่อะ
ถือเป็นเพราะมันไม่ใช่เรื่องงานมันเป็นเรื่องของนอกจากเรื่องของงานกีฬาสีอะ
อ้าวมันไม่ถือว่าเป็นสวัสดิการอะ อะไรแบบเนี้ย
ข้าวที่คุณกินฟรียังถือเป็นเงินได้พึงเมินเลย
มันก็ไม่ได้จะเป็นสวัสดิการอีก
สวัสดิการเพราะ มันไม่ใช่เรื่องการทำงานไงอันเนี้ย แต่ถ้าเกิดผมเลี้ยงคุณในเทศกาลปีใหม่ มันถือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีไง เช่นปีใหม่สงกรานต์ ไอ้ตรงนี้ที่คุณได้ประโยชน์ไม่ต้องถือเป็นเงินได้พึงประเมิน สรรพากรให้การยกเว้นไป
เฉพาะเป็นเทศกาล
เฉพาะเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เงี้ยได้คุณไม่ต้องถือเป็นผลประโยชน์ของคุณแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นๆเนี่ย ถือเป็นผลประโยชน์หมด ต้องถือเป็นเงินได้พึงประเมินหมด
อืม
อ่ะขอถามสุดท้าย ผมจ่ายค่าภาษีให้คุณถือเป็นเงินได้พึงประเมินไหมเช่นแทนที่คุณจะเสียภาษีผมจ่ายให้คุณแทน เสียภาษีเงินได้ตอนสิ้นปีผมบอกเอ้ยเงินได้เงินเดือนคุณน้อยแล้วผมจ่ายให้คุณเลยคุณจะต้องเสียภาษีตอนสิ้นปี 2,000 เนี่ยผมจ่ายให้คุณเลยไอ้เงิน 2,000 ต้องถือเป็นเงินได้พึงประเมินของคุณนะ
ถือ
ถือได้ประโยชน์นี่
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องจ่าย
เพราะคุณไม่ต้องจ่าย
มันก็ไม่ได้ใช้กับงานด้วย
พ่อแม่คุณติดหนี้แล้วผมไปจ่ายหนี้ให้เพราะอยากให้คุณมาทำงานให้กับผม
อืม
ถือเป็นเงินได้พึงประเมินของคุณไหม
ก็ถือ
เป็น ลูกคุณกำลังจะเข้าเรียนผมจ่ายค่าเทอมให้ลูกคุณถือเป็นเงินได้พึงประเมินของคุณไหม
ถือ
ถือเป็น เนี่ยพวกประโยชน์มันถือเป็นหมดแต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่เอามารวมคำนวณ
แล้วอย่างนี้กรมสรรพากรเขาจะไม่ตรวจเหรอคะ
ก็ถ้าเกิดเขาตรวจก็โดนแหละ ผมตอบไม่ได้หรอกว่าเขาตรวจไม่ตรวจเพราะผมไม่ได้อยู่ในหน่วยงานนั้น
อืม อืม
เพราะในตามกฎเขาบอกมีต้องแกะ ผมจ่ายค่าเบี้ยประกันชีวิตให้คุณ ถือเป็นเงินได้พึงประเมินของคุณด้วยนะค่าเบี้ยประกันชีวิตเนี่ย
อืม
ประโยชน์ที่คุณได้รับถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
สรุปก็คืออะไรก็ตามที่คุณได้รับประโยชน์มาต้องถือเป็นเงินได้พึงประเมินทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วมันรวมกันสิ้นปีแล้วก็ ไปคำนวณหักค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนและคำนวณตามอัตราก้าวหน้าต่อไป อันนี้หัวข้ออะไรเนี่ยอ๋อเงินได้พึงประเมินนะสรุปแล้วเงินได้พึงประเมิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่เพียงเงินเท่านั้นเป็นประโยชน์อื่นที่คุณได้รับทุกๆอย่าง ต้องถ้าตีค่าได้ก็เอามารวมถือเป็นเงินได้พึงประเมินและคำนวณเสียภาษีสิ้นปี
ค่ะ